RAD Cosmetics
Style. Fame.
ครั้งแรกในประเทศไทยกับนวัตกรรมใหม่ Color Traveling Pigment จึงสามารถใช้ได้เป็นทั้งไฮไลท์ทั่วใบหน้า ทาตา และทาทับลิปแมตต์
She likes fashion.
RAD ใช้เม็ดมุกชนิดพิเศษที่มีความละเอียดระดับไมครอนจากธรรมชาติ และบำรุงด้วยส่วนผสมออร์แกนิก เป็นความวิ้งที่ดูไม่ใช่หน้ามัน สร้างมิติใหม่ให้ใบหน้าของคุณดูโดดเด่นกว่าที่เคยมีมา
Glamour. Runway. Style. Fame.
RAD Cosmetics.